อืม
แต่อย่างเช่นที่จังหวัดพังงาใช่ไหมอีกเทนึงเหมือนกัน
อีกทีหนึ่งบอกว่าตอนนี้พังงานอกจากจะมีเลอะไรสวยๆแล้วเขาก็เตรียมที่จะสำรวจแหล่งท่องเที่ยวใหม่กันค่ะโดยในอำเภอตะกั่วทุ่งค่ะได้มีการสำรวจเส้นทางคลองกระโส้มค่ะเตรียมที่จะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางน้ำแห้งใหม่ค่ะจะได้เป็นการสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่กันค่ะ
ครับ อืม
นายเอกสิทธิ์ซ่องเมืองค่ะในอำเภอตะกั่วทุ่งพร้อมด้วยนายสุมิตรพรหมแก้วกำนันตำบลธรรมแล้วก็มีผู้นำท้องที่และจิตอาสาค่ะนี่แหละค่ะเขาก็ไปรวมกันสำรวจคลองกระโส้มค่ะเป็นลำคลองไส้ลักที่ว่าไล่ลงสู่อ่าวพังงาเพื่อที่จะเตรียมพัฒนาเป็นเส้นทางท่องเที่ยวทางน้ำแห้งไหม้ของพังงาค่ะโดยก็เริ่มจากเดินลงไปสำรวจในคลองแล้วนะตั้งแต่ด้านล่างที่ทำการอบต.ธรรมก่อนที่จะขึ้นเรือคายักค่ะพายไปตามกระแสน้ำไปชมวิวทิวทัศน์ซ่องข้างทางค่ะทีนี้พอไปแล้วก็ต้องไปหาจุดเช็คอินกันแล้วแหละว่าตรงไหนที่จะเด่นๆที่ว่าพอมาเที่ยวแล้วจะเป็นไฮไลท์ในการท่องเที่ยวได้ค่ะจากการสำรวจเส้นทางประมาณ
อืม อืม อื ม
สามถึงสี่ โลค่ะก็จะไปสิ้นสุดที่สะพานตลาดใต้กระโส้มค่ะก็พบว่าลำคลองแล้วก็กระแสน้ำรวมไปถึงวิวทิวทัศน์ซ่องข้างทางเนี่ยสวยนะแล้วก็มีศักยภาพที่จะสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ได้คาดว่าถ้าว่าเปิดรับนักท่องเที่ยวได้เนี่ยค่ะก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ตำบลถ้ำแล้วก็ตำบลกระโส้มได้ค่ะ
นายเอกสิทธิ์นะครับนายอำเภอนี่แหละครับแกก็บอกว่าศักยภาพด้านการท่องเที่ยวนี่เป็นอย่างมากเลยนะของตะกั่วทุ่งเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจุดชมวิวเสม็ดนางชีชายทะเลหาดหนาใต้ที่นุ่นไปห้าเมื่อเดียวนั้น
ค่ะ
หาดเข้าปีไล่นะครับแล้วก็เกาะละวะเละทะนะครับอ่าละวะเละนะทะเลอ่าวพังงาอ่านะครับซึ่งท่าเรือสุรกุลตำบลกระส้มนะเป็นประตูสู่การท่องเที่ยวที่ชมความงามในอ่าวพังงาอยู่แล้วจากการได้ลงไปสำรวจลำคลองกระส้มก็เป็นลำคลองสายลักนะครับไล่จากพื้นที่ตำบลถ้ำสู่อ่าวพังงาครับและก็ไม่ได้อยู่ไม่ไกลจากที่ว่าการอำเภอตะกั่วทุ่งด้วย
อืม
คาดว่าน่าจะสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำได้แหล่งเองไม่นะครับเบื้องต้นผู้นำท้องถิ่นท้องถีเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องก็เดินทางศึกษาแหล่งท่องเที่ยวลงเก่งชื่อดังของจังหวัดพังงาก่อนจะกลับมารวมวางแผนมาทำแพไม้ไผ่นะครับหรือเรือคายักให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวขึ้นมาให้ชาวบ้านเข้ามาบริหารจัดการครับ
นั่นแหละค่ะ
เนี่ยแค่สายน้ำคือชีวิตจริงๆเลยครับ
นั่นแหละค่ะเราเราแลภาพอันนี้ก็คือสวยนะทำเมื่อที่เขาที่ทำก็คือล่องแพก็คือชมวิวล่องแพกันไปบายใจ
ไปเที่ยว ชมวิวชมน้ำนะ
อ่า
ร้อนๆเนี่ยได้เล่นน้ำนี่ก็สบายใจเลยครับ
ค่ะ